ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันว่าห้ามต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยลงบนพื้น โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ลงบนพื้นแล้วก็ไหลเนี่ยออกไปท่อน้ำทิ้งของโครงการได้ แต่ว่าโครงการที่นี่ห้ามทำแบบนั้นทางโครงการแจ้งว่าเดี๋ยวน้ำมันจะระบายไม่ทัน ผมก็เลยคิดกลับไปว่า แล้วถ้าเราลงต่อท่อใยหินตรงนี้ ได้ไงเนี่ยถ้าน้ำมันจะระบายไม่ทันเนี่ยน้ำมันก็ระบายไม่ทันอยู่ดีนะครับ ในส่วนตรงนี้คือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นกฎหมายของโครงการด้วย สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านธัญดาพาร์ควิว 6 แพรกษาเทพารักษ์หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูงานต่อเติมหลังคาของคุณลูกค้าหลังนี้กัน แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขามีกฎมาว่าการต่อเติมหลังคาเนี่ยข้อห้ามเนี่ย คืออะไรบ้าง แต่เป็นกฎเนี่ยที่ผมไม่เคยเจอเลย จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ โดยปกติแล้วในงานต่อเติมง่ายๆเลยก็คือว่าเราห้ามต่อเติมเนี่ยเลยทับเขตของคนอื่น หรือว่าเลยไปเขตของส่วนกลาง ก็อย่างเช่นว่า ตรงนี้เป็นถนนของโครงการ เราก็ห้ามต่อเติมเนี่ยเลยเข้ามาถนนของโครงการ เราก็ต้องอยู่แค่เขตตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในการต่อเติมหลังคาเนี่ย เราต้องมีรางน้ำถ้าไม่มีรางน้ำเนี่ยบางโครงการเขาก็จะไม่ให้เลย หรือว่าถ้าไม่มีรางน้ำเนี่ยเราก็ต้องล่นระยะหลังคาเนี่ยเข้ามาเพื่อที่ให้น้ำเนี่ยมันตกอยู่ในบ้าน แต่ว่าในที่นี้ เราก็ไม่อยากใครทำหลังคาเนี่ยครึ่งเดียว เราก็อยากทำหลังคาเต็มพื้นที่ ในส่วนตรงนี้เราก็ต้องมีรางน้ำแล้วก็ท่อน้ำทิ้ง แต่ว่ากฎใหม่เนี่ยของโครงการเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ของทุกโครงการนะครับของโครงการที่นี่นะครับผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันว่าห้ามต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยลงบนพื้น โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ลงบนพื้นแล้วก็ไหลเนี่ยออกไปท่อน้ำทิ้งของโครงการได้ แต่ว่าโครงการที่นี่ห้ามทำแบบนั้น เขาจะให้ทำก็คือว่าให้ต่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยลงในท่อใยหินนั่นเอง ในส่วนแบบนี้เลย ตรงนี้ทางช่างของเราเนี่ยทำไว้ให้หมดแล้ว ขยับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ทางช่างของเราเนี่ยได้เจาะฝาท่อไว้หมดแล้ว แล้วก็เตรียมเดินท่อน้ำทิ้งเนี่ยลงบ่อพัก เราจะไม่ได้ลงบนพื้นนะครับ ตรงนี้ผิดกฎของโครงการ โครงการเขาไม่ให้ทำนะครับ ถ้าทำไปเนี่ยโดนรื้อทำใหม่แน่นอน เพราะตรงนี้ทางโครงการเขาเดินมาบอกเราเลยว่า เขาไม่ให้ทำต่อลงบนพื้น เพราะว่าทางโครงการแจ้งว่าเดี๋ยวน้ำมันจะระบายไม่ทัน ผมก็เลยคิดกลับไปว่า แล้วถ้าเราลงต่อท่อใยหินตรงนี้ ได้ไงเนี่ยถ้าน้ำมันจะระบายไม่ทันเนี่ยน้ำมันก็ระบายไม่ทันอยู่ดีนะครับในส่วนตรงนี้คือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นกฎหมายของโครงการด้วยแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นโครงการใหม่ที่ไม่อยากเนี่ยให้พื้นเนี่ยมันเป็นตะไคร่น้ำเพราะว่าเวลามีลูกค้าเนี่ยท่านใหม่ๆที่สนใจจะซื้อบ้านเนี่ยเขามาเห็นเนี่ยอุ๊ยเป็นตะไคร่น้ำเต็มพื้นเลยเขาก็ไม่อยากซื้อบ้านแล้วนะครับอันนี้ที่ผมมองก็คือว่าทางโครงการเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เราเนี่ย ปล่อยน้ำวนลงพื้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นตะไคร่น้ำมาในส่วนของงานต่อเติมของเรากันบ้างในส่วนตรงนี้นะครับเราต่อเติมหลังคาโรงจอดรถเป็นหลังคาเมทัลชีท PU โฟมท้องเรียบสีขาวโครงสร้างนะครับเราใช้เป็นโครงสร้างเหล็กไซส์ XL ใช้เป็นเหล็ก 4x2 เทิร์นด้วยเหล็ก 6x2 จะวิ่งเป็นอาเสเหล็กอาเสเนี่ยด้านหน้าเนี่ยของหลังคารอบเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นอาเสหลังน้ำตรงนี้เราใช้เป็นขนาด 4x2 เหล็กจันทันเราใช้เป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่งระยะแอดจะไม่เกิน90เซนส่วนเหล็กแปรตรงนี้เราใช้เป็นเหล็ก แปรคู่วิ่งเป็นแปรคู่ขนาดเหล็กจะใช้เป็นนิ้วคูณนิ้วระยะแอดจะไม่เกิน60เซน ตัวแผ่นหลังคาตรงนี้ผมลืมบอกไปเราไม่จำเป็นนะครับต้องเลือกสีขาวอย่างเดียวสีอื่นเราก็มีเหมือนเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนตรงนี้เราก็สามารถทำให้ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถเลือกลายได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าเป็นท้องหรือว่าตัวแผ่นด้านบนหรือว่าจะเป็นตัวสีโครงเหล็กเราไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำอย่างเดียวเพราะว่าสีดำเนี่ยคือมันจะเป็นสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าถ้าใครอยากได้สีเข้ากับตัวบ้านเนี่ยอย่างสีแบบเบจๆอย่างนี้เราก็สามารถทาให้ได้เหมือนกันมาในส่วนของเสารับหลังคากันบ้างส่วนด้านหน้าตรงนี้เราใช้เป็นเสาแผงขนาดเหล็ก4x2 2เส้นจะอยู่ด้านนอกแล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้ว5เส้นจะอยู่ด้านในตรงนี้ก็สามารถดีไซน์เสาแผงได้เหมือนกันส่วนเสาเดี่ยวด้านในตรงนี้เราใช้เป็นขนาด 4x4 ตรงนี้ถ้าเราใช้เป็นเหล็ก 4x4 เนี่ยมันจะโชว์หน้าเหล็กได้ดีกว่าแล้วก็จะสวยงามกว่าถ้าเราใช้เป็น 3x3 เนี่ยผมมองว่ามันจะเล็กเกินไปนะครับมาในส่วนของงานไฟกันบ้างในส่วนตรงนี้เราใช้เป็นไฟกล่องเหลี่ยมแสงสีก็สามารถเลือกได้เหมือนกันไม่ว่าเป็นแสงสีขาวหรือแสง warm white หรือไม่จะเป็นกล่องไฟเหมือนกันกล่องไฟเราก็สามารถเลือกสีเลือกรูปทรงได้ไม่ว่าเป็นทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมหรือว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับรางน้ำนะครับตรงนี้เราใช้เป็นขนาด8นิ้วบวกด้วยท่อ PVC เนี่ยขนาด3นิ้วหมดห่วงเรื่องน้ำล้นรางอย่างแน่นอนนะครับถ้าเปรียบเทียบเลยตรงนี้มองไงเนี่ย8นิ้วลองดูเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเล็กกว่าเรามากๆเลยเพื่อนบ้านน่าจะประมาณ4นิ้วโดยประมาณนะครับแต่ของเราเนี่ยประมาณ8นิ้วอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ารางน้ำของเราเนี่ยใหญ่มากๆนะครับอันนี้เพียงพอสำหรับน้ำฝนแล้วนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะต่อเติมบ้านกับทางเราก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 088-1044-888 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ